เราจะพามาดูที่ดินแปลงสวยในตำบลหน้าไม้ อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี การเดินทางไปยังที่ดินแปลงนี้เริ่มต้นจากถนนกาญจนาภิเษกบริเวณแยกบางใหญ่เข้าสู่ถนนบางบัวทอง-สุพรรณบุรี เข้าซอยประมาณกิโลเมตรที่ 7.6 เพียง 3 กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้ขนาด 363 ตารางวา ที่ดินติดถนนคอนกรีตกว้างประมาณ 6 เมตร ทางเข้าออกและถนนโดยรอบบริเวณที่ดินเป็นถนนคอนกรีตสภาพดี อยู่ในพื้นที่ผังเมืองสีเขียว แปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวย ถมแล้วทั้งแปลง หน้ากว้างที่ดินประมาณ 43 เมตร ด้านซ้ายและด้านขวาลึกประมาณ 33 เมตร ที่ดินหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทาง เข้าจากทางถนนเส้น 340 บางบัวทอง-สุพรรณบุรี ประมาณ 1 กิโลเมตร เข้าจากทางถนนปทุมธานีบางเลน ประมาณ 900 เมตร สาธารณูปโภคครบครันทั้งไฟฟ้าและประปา เหมาะสร้างเป็นอาคารสำนักงาน โกดัง หรืออพาร์ตเมนต์ หากคุณกำลังมองหาที่ดินเพื่อประกอบกิจการ เราขอแนะนำที่นี่ ที่ดินในตำบลหน้าไม้ อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ด้วยสภาพแวดล้อมที่ดีและความสะดวกสบายในการเดินทาง สนใจสามารถติดต่อหาเราเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ตามช่องทางต่างๆในตอนท้ายของคลิปวิดีโอนี้